Wow. คร <denomin ate. S 2> <c oughs> ับเราจะไปนะครับขอเรียนเชิญนะครับนักกีฬาอาวุโสรับว่าที่ร้อยตรีสราวุฒิเล็กพันนะครับนักมานำกล่าวคำพยัญชนนะครับขอเรียนเชิญครับขอเชิญครับมาลุกแรกเลยครับประวัตินักกีฬาอาวุโสว่าที่ร้อยตรีสราวุฒิเล็กพัน เกิดเมื่อวันที่29กรกฎาคมพศ2524ที่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาตำแหน่งของนายสมเกียรติเนธันย์และนายวัศมาเลนธันย์ระดับการศึกษาสำหรับการศึกษาระดับประถมศึกษาปีที่6จากโรงเรียนบุญภีเชิงบุญถังสำหรับการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนต้นจากโรงเรียนอิสลามศรีอยุธยาจังหวัดเ สำหรับการแขกษาัรดับพระมึกษาตอนปลายจากโรงเรียนอุตลาลยศิริยางเรีนี้สำหรับการแึกษาะดปริญญาตรีจากมหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครศรีอยุธยาตำแหน่งประจวบันจํงหนนทีเมืองพินุโลกจังหวัดปบุมธีระรับการพนักกีฬา็นักกีฬาทุดวันทั่วทันานปะทรอและตะวอ เป็นตัวแทนนักศิลาทุกโตเจัาหวัดพระนขนศรียาข้าติงงขนฟุกอลอเงอกรุงเที่ยหมายละครเป็นตัวแทนนักศลา์ทุกโตเจ้าหลักพระโขศรียาข้าติดแขนทุกโตผุ้ผ้าทัดเลียภา้ากาวเป็นตัวแทนนักศิลอ์ทุกโกอังบนยมเข้าร่วมกานแข่งขันโายต่างๆต็ออาจารย์เป็นผู้สอนเป็นผู้สอนนักศิลปเยาวลนอังบนยมพื่อข้าร่ว очку ствен x